บอกเลยว่ามาทุกการอัปเดต แล้วก็ เป็นปืนที่ ยอดฮิตที่สุด ไปห้องไหนคุณก็เจอ เล่นยังไงมันก็ก๊อตมันก็ยิงดีน้ำหนักเบา คลิปนี้นะครับ ใครที่เป็นผู้เล่นเก่า ใครที่แบบว่ากำลังเล่นอยู่แล้วแบบว่า อยากเทพ อยากโหดว่ะ เออ อยากโหดเหมือนผู้เล่นยุคนี้มันต้องแต่งตัวยังไง มันต้องใช้ปืนอะไร เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกนะครับผมนะ เออ อันดับแรกเลยที่คุณต้องมีนะครับ คือ ที เจ็ด นะครับ นี่ ที เจ็ด ถือถือไว้เลย จะเป็น ที เจ็ด ลายไหนก็ได้แหละ นะครับ แต่คุณต้องมีนะครับ เออ คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับ วิธีการที่จะแต่งตัวยังไงใช้ปืนอะไรให้มันโหดเข้ากับยุคนี้นะครับ อ่า แต่คลิปนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ ต้องมีงบเติมหน่อยนะ อย่างต่ำ เอาจริงๆก็ห้าสิบบาทก็อยู่แล้วนะ เออ แต่ว่า มันก็อาจจะเล่นได้แค่วันเดียวหรือวันสองวันนี่แหละนะครับ อ่ะ แต่อย่างไรก็ตามก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งช่อง TAPLAYGAME มาด้วยนะผม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเอง อันโหดเข้ากับยุคนี้ ให้แบบว่าให้มันแบบ ให้มันเข้ากับยุคนี้เออ นะครับ ก็คืออันดับแรกเลยนะครับ ตัวละครนะครับ ตัวละครไอดอลนะครับ ผมพูดเลยนะ ยุคนี้ที่ผมเห็นนะ ที เจ็ด แล้วก็มีตัวละครไอดอล บวกกับวิกผม ต้องมีวิกผมด้วยนะ จะมีตัวละครไอดอลอย่างเดียวไม่ได้ เนี่ย เนี่ย แค่เนี้ยแม่งโหดเลย จริง อันนี้พูดจริง ที่ผมเห็นนะ แล้วผมก็ลองเล่นเองแล้วนะ แม่งก็โหดจริงๆอ่ะเนี่ย อ่ะ ผมเนี่ย เลือกซื้อสองตัวละครนี้นะครับ อันนี้สองตัวละครนี้เหมือนกันนะครับ แต่ดูสีให้ดีนะ มันจะมีฝั่งแดงกับฝั่งน้ำเงินนะครับ ตัวละครเหมือนกันเลย นี่คือตัวไอดอลนะครับ นี่ นี่กดตรงนี้แหละ อ่ะ นะ นี่คือตัวละครไอดอลนะครับผม ก็คืออันนี้แล้วแต่ความชอบ เราชอบตัวนี้หรือชอบตัวนี้ อันไหนน่าสวยกว่า หรืออะไร อันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะ <laughs> เออ อ่ะ อ่ะ เรื่องไอเทมนะครับ ไอที่แน่ๆเลย ที่มันมีแน่ๆเลยคือสับไวครับ สับไวเนาะ แล้วก็ใส่กระสุนเร็วนะครับ เออ เมกา เอช พี อันนี้จะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ว่าหัวกระสุนสำคัญมากนะครับ จะเป็นหัวฝนหัวกระสุน Full Metal Jacket เออ หรือจะเป็นหัวกระสุน Hollow Point นะครับ แต่ว่าถ้าใครมีไอเทมหัวกระสุนแม่นสิบแรงสิบ Hollow Point เสริมแกร่งตัวนี้ใส่เลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรนะครับ หัวกระสุนนี่คือหัวกระสุนที่ดีที่สุด เพราะว่ามันไม่เสียอะไรเลย มันไม่เสียความแม่นยำ มันไม่เสีย damage คือมันบวกทั้งคู่เลยนะครับ ผมก็แนะนำนะ อ่า และที่สำคัญเลยก็คือ วิกผมนะครับ วิกผม เออ เนี่ยแหละแม่งโคตรทีเด็ดวิกผม อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคุณดู เรามาเริ่มที่หัวฟูก่อนนะครับ หัว หัวฟูตัวนี้ก็คือมันบวก เอช พี บวกความเร็วเคลื่อนที่ แต่ดูให้ดีนะครับว่า มันบวกเกราะป้องกันแค่บวกสองเองนะครับ อ่า มันบวกเกราะป้องกันแค่บวกสองอ่า แล้วก็วิกนี้นะครับ มันก็เหมือนกันอะสามวิกเนี้ยบวกเกราะป้องกันแค่สองก็คือหัวมันจะบางมันแตกง่ายหน่อย อันนี้แตกต่างจากหัวฟูก็คือมันทะลุเกราะนะครับ แต่ความเร็วเคลื่อนที่เหมือนกันนะครับ วิ่งไวเหมือนกันอะอ่า อันนี้เพิ่มพลังป้องกันแต่มีความเร็วเคลื่อนที่นะครับ อันนี้ ฟังนะ แล้วแต่ความถนัดนะครับ แล้วแต่ความถนัด ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เป็นสายถึก ถึกนะถึกขึ้นก็คือแบบเลือดร้อยสามสอง เอช พี ร้อยสามสองแนะนำให้ใช้เป็นหัวฟูนะครับ ก็คือถ้ามี Mega เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อันนี้นะครับมันจะไม่บวกเลือดแต่มันจะเพิ่มทะลุเกราะ อันนี้เพิ่มพลังป้องกัน อันนี้แล้วแต่ความถนัดนะครับ แล้วแต่ความถนัดความชอบ นะครับ แล้วแต่ความชอบ แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่โดนยิงตายลูดง่าย โดนลูดง่ายปืดปืดปืดแตกนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครมีวิก นอกเหนือจากที่มันขายในคลังที่ผมไปดูดูไปเมื่อกี้นะอะอย่างของผมก็ได้เนี่ยอะ เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีวิกพวกเนี้ยนะ เออจะใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้ใส่เป็นพวกแบบวิกที่มันเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เห็นไหม เออเนี่ยอันเนี้ยอย่างนี้อันเนี้ย ที่ผมมีเนี่ยอันเนี้ยบวกสี่เลยนะอ่าเพิ่มเกราะป้องกันเพิ่มแม่นยำเพิ่มทะลุเกราะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ <laughs> แค่นี้นะครับ คุณก็จะเป็นหนึ่งในใต้ละ <laughs> เออ แต่มันมีปืนหนึ่งที่ผมก็แนะนำนะครับ เอช เค สี่หนึ่งเจ็ด ไลคาโมนี่คือปืนเมต้าเหมือนกันนะในยุคนี้ นี่คือปืนที่แชมป์โลกนะครับอินโดนีเซียเขาใช้นะครับ คือประเทศไทยคือ ที่แข่งเนี่ยเขาก็ใช้กันหมดแหละนะครับเออประเทศไทยก็ใช้นะครับ แต่ว่าที่ผมเห็นเลยก็คือมันจะมี เอช เค สี่หนึ่งเจ็ด ไลคาโมแล้วก็ t77 เนี่ยแหละนะครับที่เขาใช้แข่งกันนะนะ อันนี้เรื่องฉายานะครับ ผมจะใส่เป็นฉายานี้นะ อันนี้ผมจะเล่น t77 นะครับ อันนี้ผมจะเล่น t77 แต่ว่ามันฉายาเนี่ยผมก็จะเอาไว้เล่นกับ เอช เค สี่หนึ่งเจ็ด เลคาโมด้วย อันนี้ผมพูดนะ แล้วแต่ความถนัดนะครับ ถนัดแบบไหนชอบแบบไหนใส่แบบนั้นนะครับ ใส่แบบนั้น แล้วแต่ความถนัดนะ หรือจะใส่ตามผมก็ได้นะครับผม แล้วแต่ความถนัด แต่ว่าการที่ผมใส่แบบนี้มันทำให้คุมปืนดีขึ้นนะครับ ที เจ็ด มันเวอร์ยังไง เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูนะ เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดู เดี๋ยวขอ deathmatch ก่อนได้ไหม อ่า ตอนนี้บ้านผมฝนตกไม่รู้ว่าเสียงฝนมันจะเข้าหรือเปล่านะ มันจะเป็นเสียงหลังคาบ้านผมเนี่ยแหละ อ่ะเนี่ยดูทีเจ็ดนะ วิ่งไวปื๊ดๆเลยเนี่ยนะวิ่งคล่องนะครับ เออ วิ่งคล่องเลย นี่ อันนี้ถ้าเอาพวกทะลุเกาะมาเนาะ เอาทะลุเกาะมายิงเนี่ยมันมันจะ work กว่า มันจะ work กว่านี้นะ มันจะ work ในเรื่องการยิงนะครับ แต่ว่าจะไม่มีเรื่องของ เพิ่ม เอช พี นะครับ มันจะไม่บวกเป็นเลือดร้อยสองแบบนี้นะครับ เอ้า เมื่อกี้ผมจะยิงคนข้างหน้านะ นี่ดูดิ โกงว่ะ อุ้ยวิกเด้งว่ะเช็ดเคบวกสอง <laughs> วิกเคบวกสองเย็ดเควิกเด้งไอ้กู กูใส่หัวฟูจริงมะนี่ <laughs> วิกหัวฟูจริงปะ <laughs> ไม่ใช่ไปใส่วิกบวกสี่นะไอ้ที่ผมมีอยู่แล้วอ่ะนี่ดูเดี๋ยวนะเว้ยป่ะ ลองนะครับ ลองดู เออลองดูแต่ t เจ็ดอ่ะมันมันเอาจริงๆอ่ะปืน t เจ็ดอ่ะ ไอ้ที่ผมลองนะ คลิกย้ำๆเนี่ยคลิกย้ำๆแบบคลิกแบบทีๆอ่ะเออแบบทีๆหน่อย คุมคุมเมาส์ลงนิดนึงคือกระสุนมันตรงแล้วนะ อ่าถัดไป อ่าหัวแตกนะครับผมเนี่ยเวอร์ป่ะ เวอร์เนาะ <laughs> เออเวอร์เนาะ ก็ลองไปเล่นดูนะครับแต่ว่ามันจะไอ้นี่หน่อยแหละมันก็อาจจะแบบต้องเติมกันหน่อยแหละเพราะว่า ก็ไม่ค่อยเห็นตัววิกเอามาแจกเนาะ หัวฟูวิกหัวฟูวิกหัวอะไรก็ตามเนี่ยมันบวกความเร็วเคลื่อนที่อะไรเงี้ย เออ ก็ไม่ค่อยเห็นเอามาแจกสักเท่าไหร่ มันก็ต้องเติมกันหน่อยแหละ แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง หนทางนะครับที่จะแบบ เอ้ยเราจะกลับมาเล่น PB ในยุคนี้มันต้องยุคนี้เขาเล่นอะไรกันวะเออเขาเล่นตัวละครอะไรกันเขาเล่นวิกอะไรกัน แต่จริงๆอ่ะจะจะเล่น ที เจ็ด แบบว่าไม่ใช้วิกก็ได้นะครับก็ได้นะครับอันนี้มันแล้วแต่ความถนัด เออมันแล้วแต่ความถนัดจะเป็นตัวละครเลือดร้อยสามสองธรรมดาก็ได้นะครับ เวอร์ดูดิ เวอร์ พูดเลย เอาจริงๆถ้าผมใส่วิก ไอ้วิกหัวทองอ่ะยิงดีกว่านี้นะคนดูยิงดีกว่านี้อีกนะปืนปืนมันนิ่งกว่านี้อีกนะ แต่ว่าถ้าใส่หัวกระสุน Full Metal Jacket อ่ะ จากที่ผมลองนะคือปืนมันปืนมันจะแบบว่า มันจะถีบมันจะดีกว่านี้นิดนึงนิดนึงแค่นิดนึง ไม่เยอะไม่เยอะ อันนี้ผมใส่หัวกระสุน หัวนี่อะไรวะ หัวละพอยเสริมแกร่ง อ้าวยิงไม่โดนเลยทีนี้กูยิงไม่โดนเลย เนี่ย เฮ้ยหัวฟูจริงป่ะทำไมมันเด้งวะ เฮ้ยทำไมหัวมันเด้งวะอันนี้งง เอาจริงๆนี่คือแบบมันแตกง่ายมากนะ ตอนที่ผมลองนอกรอบอ่ะมันแตกง่ายเลยเว้ย อึดอึดก็เงี้ยแหละนะครับเหมือนเหมือนเหมือนเจ้าของช่องนะครับเจ้าของช่องก็ ก็อึดนะครับคนทำคลิปก็อึดนะครับ <laughs> หยอกหยอกอ่ะมาเราดู เอช เค สี่หนึ่งเจ็ดเลยคาโมบ้างนะครับไอตัวนี้มันมีขายอยู่ในคลังเนาะ เดี๋ยวดู เอช เค สี่เจ็ดนะอันนี้คิดย้ำๆนะครับ ย้ำๆอันนี้คือแนะนำนะ สำหรับใครที่อยากจะเป็นสายยิงไกลเนาะ ผมแนะนำนะครับก็ลองดู เอช เค สี่หนึ่งเจ็ดเลยคาโมไอตัวนี้เวอร์ ดูดิ ปืนโคตรนิ่ง นี่คือปืนที่เขาใช้แข่งกันในยุคปัจจุบัน โอ้โหแตก มาเดี๋ยวระยะไกลคือวัดได้ครับ นะฮะวัดได้ถ้าใจถึงนะครับผม วัดได้เลย หามุมสวยๆ อยู่แค่นี้พอ โอ้ยโดนสไน จริงหามุมสวยๆ เอามุมที่มันแบบ ที่มัน เรายืนแล้วมันโอเค ได้เลยยิงได้ยาวๆ <laughs> เอ้าไม่ตายปะ ตายดิเออตายแล้ว เนี่ย แม่ ปืนนี้ก็ยิงหัวดีนะครับ แบบเยี่ยมเลยอ่ะผมใช้คำว่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย คนไปไหนหมดวะ นี่อัดอัดตัวก็เยี่ยม แบบว่ายิงแต่หัวก็ดีเล็งหัวก็ดี เออ บอกเลยเยี่ยมแน่นอนนะครับ บอก บอกเลยว่าคนโดนปืนนี้นี่แบบ ยกนิ้วโป้งเอ้ย นิ้วโป้งนะครับยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับถ้าคนโดนยิงนี่คือแบบปืนมันมันดีไงคนดูเอ้าฝั่งตรงข้ามหลุดเหรอวะ ฝั่งตรงข้ามน่าจะหลุดนะหูไปสามเลยอะดูดิ ผมก็ว่าทำไมคนมันหายนะครับ จบเกมเลยได้ไหมอยากให้เกมมาจบแล้ว อยากให้เกมมาจบแล้ว โอ้เรียบร้อย มาเรามาต่อที่ ที ที เจ็ด ดีกว่ายังไงยังไงยังไง ที ที เจ็ด มันก็มันก็ก๊อตอยู่ดีนะมัน ที ที เจ็ด นี่เรียกได้ว่ามันคงเป็นปืนที่ก๊อตสุดแล้วล่ะ จบเกมไหมเนาะ เอออย่าไปเล่นห้องต่อไปแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาห้องต่อไปดีกว่าอันนี้ดาวระเบิดนะครับ <coughs> เบื่อกันหรือยังด่านรักวิวผมก็อยากเล่นด่านอื่นนะแต่ว่าในณเวลาที่ผมเล่นตอนเนี้ย รักวิวดาวทาวรักวิวดาวทาว เจอแค่นี้จริงๆ นะครับ แต่ว่าด่านอื่นมันก็มีแหละแต่ส่วนมากเขาจะเล่นแบบเป็นตัวละครแบบเลือดร้อยกันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะห้องกดแข่ง PB อะไรว่า ดับเบิลยู ซี ไอ ซี อะไรไม่รู้แหละเออแต่ว่าตัวละครไอดอลนะครับไอดอลอย่างเราเข้าไปไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูดิว่าผมจะเล่นได้ไหม ว่าระเบิด เนี่ย เนี่ยดูได้เลยนะ เสียงปืนที่เขายิงสวนผมมานะ เป็นปืน ที เจ็ด นะคนดูเห็นปะ เชี่ยไม่มีแต่ ที เจ็ด เหรอห้องไหนแม่งก็เจอแต่ ที เจ็ด ที เจ็ด ไอยูโน่อะครับบอกเลย เรียบร้อยเพื่อเราหัวแตกไปอีกหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราจะ เมื่อกี้เห็นไหมว่าผมกดปุ่มอะไร กูจะกูจะกดปุ่มเข้าบี <laughs> แล้ววิ่งออกมาพอดีเลยแล้วตกใจเลย โอ้โหดูดิ ดูแต่ละปืนยุคนี้เนี่ยอันเนี้ยผมเอาให้ดูเลยว่าเขาเล่นอะไรกันนะครับ บางที ที เจ็ด ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบนะครับเพราะมัน ก็ต้องแบบอยู่ในระยะของมันหน่อยเนาะ ที เจ็ด แต่บางทีเนี่ย ที เจ็ด เนี่ยขนาดอยู่โคตรไกลนะครับไม่ก็ยังยิงโดนหัวผมได้แบบนิ่มๆก็มี โอ้ย เอ บี ซี ไนน์ ครับ โอเคตอนนี้ผมลำบากแล้วว่าผมจะเล่นยังไงนะครับเพราะว่าผมโดน headshot นะครับผมโดน headshot อย่างเดียวแล้วตอนนี้ห้องนี้เขาตึงครับห้องนี้เขาตึงแต่ผมก็พามาให้คนดูได้ดูอ่ะเออว่า ว่าแบบ เขาเล่นอะไรกันเนาะปืนอะไรอะไรยังไงอย่างเมื่อกี้ผมก็โดน เอ บี ซี ไนน์ เห็นปะ เออ ผมก็พามาดูอ่ะ โอเค ไปไปละหนึ่งไปละหนึ่ง ผมชอบปืนนี้อย่างหนึ่ง ถ้าเรา ถ้าเรายิงไม่โดนหัว อย่างน้อยโดนตัวคือยิงแรงมากครับ เลือดใครวะ <laughs> กูกูเดินไปเหยียบเฉยเลย จริงผมชอบปืนนี้ เข้าเข้าบีเข้าบีบี
Bomb has been planted.
เอาไปไหนแล้ววะ เอา
Bomb exploded.
เขาไม่บุกเข้ามานะครับก็คงจะปล่อยปล่อยไปรอบนี้
Mission success.
ปล่อยวินรอบนี้แต่รอบหน้าเราก็ต้องระวังอยู่ดีอ่ะอืมได้คิวหนึ่งละไอ้สองคิวแล้วสองคิวละอืม <laughs> อะไรยิงกันโหดขนาดนี้ ยิงกันโหดขนาดนี้แล้วผมจะเล่นยังไงล่ะครับ อุ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วโอ้โห ทีนี้นะแตกง่ายดีจังเลยนะหัวผมนี่ ทีทีเดนแมทเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหไม่แตกเลยนะ แบบหัววิกนี่เด้งดีจังทีละห้องนี่นะโอ้โหแตกเอาแตกเอา กลับไปเล่นทีเจ็ดนะครับ แต่ทีมนู้นเขาเอาจริงนะพูดถึง
Headshot.
อืม
Chain killer.
เกือบเกือบแล้วกูเกือบโดนแล้ว
Chain killer.
เฮ้ยเพื่อนนี่ว่าตกใจเลยใช่ไหมเพื่อน <laughs> เสียงเพื่อน เอ้า อันนี้ก็เพื่อนอีกกันแหละ วางเลยละกัน วางเอนะ
Bomb has been planted. Chain killer.
โอเค โอ้โหเพิ่งมาได้ยิงตาท้ายเนี่ย เออเนี่ยทีเจ็ดนะครับ ดูเลยครับคนดู ดูไว้เลยอันนี้คือ ผมจะพูดทุกคลิปแหละว่าผมเล่นกลไม่เก่ง นะครับนี่คือคนเล่นกลไม่เก่งนะครับคนดูดูไว้ นี่คือคนเล่นกลไม่เก่ง มันยังยิงได้ขนาดนี้เลยแล้วถ้าคุณนี่เล่นปืนกลเก่งมันจะขนาดไหนก็ลองไปเล่นกันดูลองไปเล่นตามกันดูนะครับอันนี้คือยังไม่ได้ใส่วิกที่มันดีๆเลยนะเออนี่ยังวิกวิกที่ผมใช้มันยังไม่ค่อยดีนะครับอืม วิกที่ผมใช้มันยังไม่ค่อยดีเลยนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมนี้ก่อนเดี๋ยวจะลองใส่วิกที่มันดีๆให้คนดูได้ดูกันนะครับก็เป็นวิกหัวทองผมสั้นที่ให้ดูแหละหัวส้มๆอ่ะ เฮ้ยท่านเอไม่เอาไม่เอาไม่เอา ปืนมันยิงไกลเกินกูสู้ไม่ได้ <laughs> เหมือนกวนตีนก็จัดอะ เอาเอา เอามาอย่างนั้นละเอาเอา เอามาอย่างนั้นละเอา เอาแล้วมึง เอาแล้วมึงเอามาอย่างนั้นนะ
Headshot.
เอาแล้วไปทิ้งกูอย่างนี้อ่ะเพื่อน <laughs> โอ้ย PB นี่มันสุดยอดจริงๆเลยว่ะ เออ ทำไมทิ้งกันอย่างนี้อ่ะโอ้ทิ้งกันหมดเลย
Blue team win.
โอ้โห PB นี่มันสุดยอดจริงๆเนี่ยอ่ะวิกที่ผมบอกนะว่าวิกไหนนะครับที่มันแบบใส่แล้วมัน มันดีกว่าวิกที่ผมใส่นะเออ ก็นี่คือจะเป็นวิกนี้แหละหัวทองเนี่ยไอ้วิกนี้ก็ดีนะครับวิกหัวฟูสีลุ้งก็ดี มันดีแตกต่างกันไปนะครับก็ลองอ่านดูอ่ะอย่างเทียบกับอันเนี้ย อ่ะอย่างอันนี้มีอะไรมีเพิ่มป้องกันเพิ่มแม่นยำเพิ่มทะลุเกราะความเร็วเคลื่อนที่อย่างหัวลุ้งเนี่ยนะครับหัวลุ้งเนี่ย นะก็มีพลังโจมตีมีทะลุเกราะมีเพิ่ม เอช พี มีความเร็วเคลื่อนที่เห็นไหมแตกต่างกันไปนะครับวิกแต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน ก็เนี่ยลองไปเล่นดูนะมันสุดยอดนะมันแบบนิ้วโป้งเลยนะมันไอไอไอไลท์เลยอ่ะเออไอไลท์เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกด่านหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าปืนมันนิ่งนะ นิ่งขึ้น ไม่รู้นะแต่ผมว่ามัน พอใส่วิกนี้คือมันมันดูยิงง่ายขึ้นอ่ะแต่ก็ลองดู พามาดูพาให้คนดูมาดูไงว่า คนโหดๆเขาเล่นกันยังไงนะครับไม่ใช่หมายถึงผมนะหมายถึงเขานะครับอ่าทางอย่างทางบีนะตอนนี้หลุดแล้วไอ้สัตว์ หลุดแล้ว เนี่ยอย่างบีนะหลุดแล้วหลุดแล้ว นะครับ บีหรือ A วะ A นี่หว่า A หรือ B วะ <laughs> เอออย่าง B นะเออ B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  หลุดแล้วเอออย่าง
Bomb has been planted.
B หลุดแล้วเห็นไหมอย่างเมื่อกี้ที่ผมโดนยิงไปเขาเล่นตัวละครไอดอลมันผมเลยนะวิกมันผมเป๊ะเลยนะเห็นปะ เออถือที่ได้เจ็ดลูกหัวนิ่มๆนะครับ เนี่ยให้ดูเลยนะครับว่ายุคนี้เขา แต่งตัวแบบไหนเล่นปืนอะไรยังไงเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะ เออบอกไว้ก่อนนะครับคนโด วิ่งมาอย่างนี้ก็เสร็จดีครับตอกแตกตอกแตกเลย ไปแล้วหนึ่งเพื่อนกูไปแล้วหนึ่ง ไปอีกแล้วหนึ่ง อุ้ยมี เอ็ม สองร้อยด้วย โอ้โหปั๊มเลือดด้วยข้างหน้า
Helmet protection.
แตกครับกูแตกเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เกมมันบ้าก่อหรือยังไงเมื่อกี้ทำไมสโคปมันอย่างนั้น แล้วไม่ตายด้วยดิประเด็น
Headshot. Bomb has been planted.
เอ้าวางไหนวะ อ๋อ ถูกแล้ว
Double kill.
อ๋อกูไม่มีระเบิดนี่หว่า เฮ้ยกดผิด กูมาเอาหาปะนี่ ไม่ไม่กูไม่ติดวะอ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดการผิดพลาดนิดหน่อยคนดูเกิดการผิดพลาดนิดหน่อยเมื่อกี้ผมเอ๋ออยู่ เมื่อกี้เวลาผมตั้ง กู้ระเบิดอ่ะผมตั้งเป็นตัว B เออแต่เมื่อกี้พอผมกดตัว E แล้วมันแบบว่ามันไม่หุบเหลือเป็นถือเดี่ยวไงผมก็เลยหลอนเลยฮะเมื่อกี้ หลอนเลยฮะปกติก็หลอนอยู่แล้วเนี่ยกูหลอนก็เดิมเลยตอนนี้ อ่าเรามาเล่นกันต่อดูโอ๊ย โดนอีกแล้วกู อ๋อกูไม่ได้ใส่ สามสอง อือหือแตกโบ๊ะแตกบะเลย โอเคเกมจบไปนะ ก็เนี่ยเห็นไหม
Red team win.
เน้นให้หลายห้อง ทีเจ็ด แทบทุกห้องเลยนะครับหรือจะบอกว่าทุกห้องเลยก็ว่าได้คลิปนี้ก็มีเนี่ยเท่านี้แหละนะครับก็ลองไปเล่นดูผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนดูเนาะ เพราะว่า จะสังเกตได้นะครับว่าในแต่ละห้องนะครับเวลาคนโหดเขาเล่นกันอย่างเมื่อกี้เห็นไหมที่ผมโดนยิงเงี้ยช็อตเงี้ยช็อตแต่ละที โดนอะไรบ้างโดน เอพี
Headshot.
ซี ไนน์ เอ้ยเออ เอ พี ซี ไนน์ กูก็โดนได้ป่ะโดน t77 อย่างเงี้ยฮะ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือ
Chain headshot.
ตัวไอดอลทั้งนั้นเลยป่ะ <laughs> ตัวไอดอลซะส่วนใหญ่เออโดนตัวไอดอลยิงซะส่วนใหญ่เลย มันได้เรื่องพวกความเร็วเคลื่อนที่อ่ะ เวลาเล่นเวลาเดินอะไรเงี้ยโอ้อย่างเงี้ยคล่องตัวเลยฮะ ลองดูลองดู นะแนะนำนะครับคนดูลองดูลองดู
Chain headshot.
อันนี้ก็ประเด็นแมตช์ตาท้ายแล้วกัน
Chain headshot.
วางระเบิดผมเล่นโง่นะครับ
Killer.
เหมือนหน้าเด้งเลยนะเมื่อกี้ตัวเอง โอ้ยกูนึกกูจะตายตรงนี้ซะแล้ว นึกว่าจะโดนยิงตายแล้วครับคนดู เจ็บ เจ็บบอกเลยว่าดอกนี้เจ็บ เอ้ยโอ้ยิงไม่โดนโอ้
Double kill.
อืม นุ่มหนับนุ่มหนับกันเลยทีเดียวเอ้ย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  โอ้ย เอส เค สี่ หนึ่ง เจ็ด เลยครับโมมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวปืนนี้มันจะน้อยใจเออเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวปืนนี้มันจะน้อยใจ อืมนะปืนดีมีคุณภาพ
Triple kill.
เนี่ยแหละอยู่นี้ยืนผาไปเลยเออ ยืนส่องไกลๆไปเลยอยู่ชิล ไม่ชิลละโดนยิงหัว
Headshot.
เฮ้ยหน้ากากเด้งเฮ้ย
Chain headshot.
หน้ากากเรืออะไรเด้งวะ เฮ้ย เด้งนะเมื่อกี้เด้งนะ
Protection.
โอ้โห
Headshot. Stopper.
ต้องตายได้แล้วล่ะ
Headshot.
อืม เฮ้ยผมบอกอีก ไม่ปลื้มเลยไม่ปลื้มเลย ไปไปหมดแน่ เออเออ
Protection.
ตัวพริบถ้าตัวไม่กระพริบนะผมว่ามีส่วนได้นะเมื่อกี้ กระพริบนาน น่าจะกระพริบนานหรือเปล่าไม่รู้แหละ ติดอย่างเดียวถ้าไม่ตัวกระพริบเนี่ยโอ้ย มีรุ้นมีรุ้น โอ้ยอย่างเงี้ย อืม
Red team win.
โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นต่อแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผม แล้วเจอกันใหม่จ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm